สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องฝนทางช่องมิตซูจัดให้นะคะ วันนี้นะคะน้องฝนจะพาไปดูเจ้านี่เลยค่ะ มองมาสะดุดตาสีส้มจนผู้คนต้องเหลียวมองนะคะคันนี้คันนี้นะคะเป็นรุ่น จี แอล เอส นะคะ สีส้มนะคะ เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะ ตกแต่งก็ราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เราตกแต่งให้ฟรีทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งให้ลูกค้ากันแบบไหนนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ เราก็จะใส่ตัวอักษรไททันสปอร์ตนะคะ คงความสวยคงความสปอร์ตไว้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็กระจังหน้าทำสีดำเงานะคะสามชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวครอบครอบคิ้วตรงนี้ ตัวเดิมจะเป็นโครเมียมนะคะ แต่เราจะใส่ครอบเข้าไปให้เป็นสีดำเงานะคะส่วนตัวสเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นดำเงาเหมือนกันนะคะดำเงาตัดบอลแล้วก็หูหลอกสีแดงตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้งานจริงไม่ได้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นหูหลอกนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะดำเงาหน้าดำเงาทั้งคันเลยนะคะ ตัวอักษรก็สีดำมันจะทำให้รถดูน่าดุขึ้นนะคะ ดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็มากันที่ด้านข้างต่อจ้ะด้านข้างตัวนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดดำเงาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกมาเองนะคะ ตัวนี้ครอบไฟหน้าดำเงาตัวนี้เหมือนกันนะคะ คือดำเงาทั้งชุดเลยลูกค้าเลือกมานะคะ แล้วก็ตัวแม็กตัวนี้นะคะ แม็กตัวนี้ ก็จะใส่เป็นตัวดอกไม้นะคะ ดอกไม้ขอบ สิบแปด ยางมอนเตอร์ เอ ที หนึ่ง นะคะ ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ ค่ะ ไม่ติดซุ้มนะคะ ห่างวงเลี้ยวนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นคิ้วกันสาดให้ราวหลังคาใส่เข้าไปให้นะคะ ตัวนี้ใส่เพื่อสวยงามนะคะ ตัวนี้ใช้งานจริงไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวครอบกระจกดำเงานะคะ ตัวเดิมจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ ทำสีบันไดข้างสีดำนะคะ ตัวเดิมก็เป็นโครเมียมเหมือนกันเบ้ารองมือดำเงา ครอบมือดึงดำเงานะคะ ใส่เข้าไปให้ครบเซตค่ะตัวนี้สวยนะคะ ออกจากศูนย์ไปเลยนะคะ ส่วนมาด้านหลัง ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กตัวนี้ใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะคะ เป็นตัว Outlander นะคะ ตัวนี้ นะคะล้อดูซุ้มล้อดูล้อตัวนี้จะพอดีเลยค่ะ สวยเข้าทรงเลยค่ะตัวนี้รถด้านหลังก็ใช้งานได้จริง ใส่ liner ใส่ roll bar เหล็กเข้าไปให้นะคะ ตัวนี้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไฟด้านหลังไฟไฟท้ายด้านหลังก็จะใส่เป็นตัวข้อไฟท้ายสีดำเงานะคะ กันชนท้ายทำสีดำนะคะเนี่ยค่ะทำสีดำเงาให้เบ้ารองมือเปิดท้ายดำเงานะคะเนี่ยค่ะใส่ข้อเข้าไปให้ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะ ตัวนี้กล้องมองภาพขณะถอยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะพาไปดูด้านหน้ากันนะคะ ว่าตัวนี้มันมี option คร่าวๆอะไรกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมาด้านหน้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเรียกง่ายๆจะเป็นตัวเริ่มต้นของตัวเกียร์ธรรมดานะคะ จะเป็นเบาะผ้าให้อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทเสียบสตาร์ทนะคะนี่ค่ะ รีโมทเสียบสตาร์ทให้ แต่ว่า พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสี่ก้านหุ้มหนังนะคะ มี multifunction ให้นะคะ ปุ่มรับสายวางสายมือถือได้นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าจอก็รองรับ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ตัวนี้ หน้าจอนะคะก็จะรองรับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะคะ เป็นจอ touch screen ให้นะคะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์ auto นะคะเนี่ยค่ะ มีโหมด auto ให้นะคะ ตัวนี้เกียร์ก็จะเป็น หก speed นะคะ หก speed เครื่อง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เนี่ยค่ะ คือคือลูกค้านะคะ ไม่ว่าอยากจะได้รุ่นไหนรุ่นเริ่มต้นรุ่นรองท็อปรุ่นท็อปนะคะ เราก็สามารถแต่งให้ลูกค้าได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้ไม่จำเป็นว่าลูกค้าต้องเอาเป็นตัวท็อปเราถึงจะแต่งให้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยากจะได้แบบแต่งแบบไหนแบบไหนสามารถ สอบถามเราได้นะคะ ว่าแต่งแบบไหนจะสวยนะคะ เราก็แนะนำให้ลูกค้าได้นะคะ หรือลูกค้า request ว่าอยากจะเอาตรงนี้ดำเงาดำด้านตรงไหนได้หมดนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าเจ้าคันส้มสีสีส้มจี๊ดคันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องฝนต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ